รถเสียร่วมด้วยช่วยกันจนหัวใจฟู ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นบนท้องถนนเพราะในสังคมที่ยังมีมุมน่ารักน่ารักอยู่เสมอ
เหตุการณ์ก่อน ทีนี้อ่าพี่เขาลงไปแล้ว พี่เขากำลังจะวิ่งไปช่วยอ่าเหตุการณ์ข้างหน้า ดูดูแล้วเหมือนกับว่ารถกระบะคันดำจะเสียนะคะ ส่วนพี่ที่ใส่หมวกกันน็อกคือเจ้าของมอเตอร์ไซค์ที่คุณยายยืนจับอยู่อะค่ะ คุณยายมากับพี่ที่ใส่หมวกกันน็อกนะ เราเห็นภาพนี้แล้วเรารู้สึกแบบเป็นการเลิกงานที่ใจฟูมากเลยเหมือนเห็นถึงความมีน้ำใจของเขาอะรถก็จะได้ออกจากตรงยูเทิร์นได้ไงรวมถึงเราด้วย
เมื่อมีพลเมืองดีเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันช่วยกันเข็นรถที่เสียเคลื่อนย้ายไปจอดข้างทางเป็นภาพน่าประทับใจที่เกิดขึ้นบนท้องถนนน้ำใจเล็กๆน้อยๆแต่ภาพที่ออกมายิ่งใหญ่ความดีสร้างที่ไหนก็สร้างได้